เออมีคน
อ่ะก็ในช่วงระหว่างที่ร่วมทำบุญกันก็เดี๋ยวให้คุณการอวยพรวันวาเลนไทน์ให้กับแฟนๆสักนิดนึง
ครับผม ฮะ ใช่
ครับผม
นะคะ
จริงๆก็อวยพรไปเยอะแล้วนะครับก็ขอให้ ใครก็ตามที่มีคนรักอยู่แล้วขอให้รักกันมากขึ้นมากขึ้นนะครับผมรักกันแบบไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยแต่ว่าใครที่ยังไม่มีแฟนหรือว่ากำลังตามหาความรักอยู่ก็ขอให้เจอความรักคนที่คุณรักเร็วๆแล้วกันนะครับผม
ครับพี่ โอ้โหขอบคุณพี่กันมากเลยครับมีผล
ค่ะ
ครับผม
งานอะไรล่าสุดอัปเดตไหมครับพี่
ตอนนี้ฮะก็คืนนี้เลยนะครับเป็นเป็นเวลาของสี่โพธิ์ดำซูเปอร์โชว์
อ่ะ
นะครับก็เป็นเวลาใหม่ที่ให้ทุกคนได้ติดตามกันทุกวันอาทิตย์นะเวลาสี่เอ่อสองทุ่มสิบห้าทางช่องวันหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับผมก็ฝากติดตามกับสี่โพธิ์ดำซูเปอร์โชว์แล้วก็ซิงเกิลใหม่ครับผมคนที่ไม่คู่ควรแล้วก็เพลงเพื่อเธอก็สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมทาง iTunes ก็ได้หรือว่าทาง เค เค Box ก็ได้ครับผม
ขอบคุณพี่กันมากครับพี่
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผม
ครับลาแล้วครับผมให้พี่กันพักผ่อนก่อน
ขอเสียงปรบมือให้การด้วยนะคะ
เย้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่กันมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญพี่กันเลยครับ
สุขสันต์วันความรักครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอฝากไว้ด้วยกันนะขอบคุณสปอนเซอร์เรานิดนึงดีกว่านะฮะสำหรับร้านอาหารแสนแซ่บนะครับร้านอาหารมิตรเลสโตรองแล้วก็ร้านอาหารสีฟ้านะครับแล้วก็ร้านอาหารแมนฮัตตันฟิชมาร์เก็ตนะครับเดอะเฟรชช็อปเครื่องสำอางรอล่าเมอร์เซียฮะ
ก็ ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ยังไงนะคะวันนี้เราทั้งสองคนก็เป็นตัวแทนของ Terminal Twenty-one นะคะอวยพรให้ทุกๆคน
ครับ
มีที่จัดไปแล้วด้วยนะคะ ดูดูได้นะคะเข้าไปดู
ไป
ไปนู่นป่ะ
ระวังรถนะครับระวังรถนิดหนึ่งนะครับระวังรถตามมาเลยครับตามมาระวังรถ ตามมาตามมา ตามมาเลยครับตามมาตามมา ระวังรถนะครับระวังรถตามมาเลยครับตามมา
สู้ๆขอให้สอบได้เกรดเอทุกวิชา
อุ้ยน่ารัก